สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกท่านนะครับ มาเจอกันก็ไม่มีอะไรนะมีตัวเลขมาฝากสูตรนี้ เป็นสูตรป้ายนะสี่ป้าย เลขสี่ป้ายชนสองป้ายออกนะ อ่ะเรามาตามกันดูว่าทำยังไงบ้างทำง่ายๆนะตามชมเลยไม่เสียเวลานะฮะ เดี๋ยวจะทวนให้นิดหน่อยนะ ทวนให้ชมนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เลขสี่ป้าย อ่าเราตามดูนะ งวดหนึ่งหกออกงวดวันที่สิบหกพฤษภาเมื่อกี้นะ ตามคำนวณดูนะฮะสี่ป้าย เรามาดูว่าทำยังไงนะฮะถึงจะออกได้นะครับผม ใช้หลักตัวนี้ทำนะ หลักหน่วยนะ เก้าศูนย์ นี่ป้ายหนึ่งนะป้ายที่สอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก นั่นนี่ได้ป้ายที่แรกนะ เดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะ ปั๊บ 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 ปั๊บยังไม่สำเร็จนะฮะยังเป็นตัวเลขไอ้นั่นอยู่ อ่าจับซะอย่างนี้นะ เอาลงมาอย่างนี้เอาขึ้นไปอย่างนี้เอาลงมาอย่างนี้เอาลงมาอย่างนี้จับคู่กันนะ จับคู่ได้ตัวไหนครับผม ตัวนี้ได้เก้าสี่ศูนย์สามนะ เก้าสี่ตัวหนึ่ง จับลงมาอย่างนี้ดีกว่าศูนย์สามตัวหนึ่งนะอ่าทางนี้ได้ หนึ่งหกตัวหนึ่งกับหนึ่งห้าตัวหนึ่งนะ หนึ่งหกกับสองห้านะ ยังไม่จบนะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว เรามาตั้งเจ็ดแปดตรงนี้ก็แล้วกันนะ เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ เอาอย่างนี้ไหมอ่าคนละสีนะ จับคู่กันนะ เดี๋ยวขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อน สีน้ำเงินกับสีฟ้า แยกสีให้อยู่นะ อ่าฝั่งนี้ก็จะได้จับตัวเลขนะจับคู่ก็จะได้เจ็ดสองแปดหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะได้เก้าสี่ศูนย์สาม นี่นี่เก้าสี่นี่นี่ศูนย์สาม ชนกันไหมครับผม ชนกันป้ายนี้นะ เก้าสี่ศูนย์สาม เก้าสี่ศูนย์สามชนเลขวิ่งไหมอ่าวิ่งให้ดูหน่อย เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ติดสองติดสามติดสี่ นะติดสองมีทางนี้นะนี่นี่มีเจ็ดสองก็ติดสองกับสองห้า ติดสองเจ็ดสองกับสองห้านะแต่ติดสามติดสี่นี่ มีเก้าสี่ศูนย์สามนะเข้าที่ศูนย์สามไปตามระเบียบ อ่าเรามาดูว่า ตัวเลขต่อไปนะ จะมาเหมือนกันไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองป้ายอย่างนี้ดีกว่านะมันจะไม่ปนกันนะ ถึงแม้คนละสีแต่ว่าจะให้ดูง่ายขึ้นกว่าเดิม ขีดเส้นแบ่งไว้ อ่าสามตั้งสามนี่นะ สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์อ่า ยังไม่สำเร็จนะเนี่ยยังไม่ใช่ตัวสำเร็จขีดเส้น แบ่งกันซะก่อน อ่าจับคู่ลองดูครับผม จับคู่จับคู่ จับคู่ก็ต้อง เอาคนละมุมนี่แหละใส่กันนะฮะ สามแปดสี่เจ็ดนี่สามแปดนี่สี่เจ็ดเห็นไหม นี่ห้าศูนย์หกเก้านะ ได้สี่คู่แล้วอ่ะเดินหน้าต่อนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ใช้สีนี้ก็แล้วกันนะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดนะขีดเส้น ให้เรียบร้อย จับคู่นะ เอาสีม่วงอะไรกันจับ จับคู่คนละฝั่งกันนะ หนึ่งหกสองห้า ได้หนึ่งหกสองห้านะ ทางนี้ได้สามแปดสี่เจ็ด เอาละสิ ทีนี้ทีนี้ได้สำเร็จลงมาแล้ว ปรากฏว่าได้ตัวเลขที่คล้ายๆกันนะ สี่ห้องนะ สี่ป้ายนะนี่ป้ายหนึ่งป้ายสอง ป้ายสามป้ายสี่ อ่าตัวเลขที่เหมือนกันนะ ชนกันไปเลยนะ อ่าชนกันที่ตัวนี้นะสามแปดสี่เจ็ดเห็นไหม ตัวเลขที่สำเร็จมาแล้วนะ อ่าชนกันที่สองหางนะครับผม ไม่ต้องกลับซะด้วย เอาเอาเอาอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผม จะมาตามนี้ไหมนะ ชนที่สามแปดสี่เจ็ดนะ เราตัดสินได้ไหม หนึ่งมิยอ หกหก เอาละสี่เอาละสี่ อ่ะตามเลขวิ่งให้ดูหน่อยเลขวิ่งตัวไหนนะครับผม วิ่งสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอ่า เลขวิ่งหกเจ็ดแปด แปดติดสามแปดนะเจ็ดติดสี่เจ็ดหก หกติดหกเก้ากับหนึ่งหกนะฮะ อ่าหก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 มีอยู่หกเก้ากับหนึ่งหกนะฮะ เอาเขียนไว้ตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้นะวิ่ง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 หก วิ่งหกนะ ในหกเก้ากับหนึ่งหก อ่าวิ่งเจ็ดได้อะไร ได้สี่เจ็ดเม็ดเดียวนะ เอากลับให้พร้อมดีกว่าสี่เจ็ดเม็ดเดียวอ่ะ วิ่งแปด ได้สามแปดเม็ดเดียวฮะกลับเอง อ่าเลขวิ่ง ครบทุกตัวแล้วนะวิ่งหกเจ็ดแปดนะ หกเก้าหนึ่งหก วิ่งเจ็ดได้สี่เจ็ดวิ่งแปดได้สามแปด แต่ว่าเลขชนมาที่สามแปดกับสี่เจ็ด อ่าชุด นี้จึงเป็นชุดที่เด่นมากนะ เด่นแล้วก็ชนกันซะด้วยนะอ่าจะมาหรือไม่นะครับผม อ่ะให้แคปหน้าจอกันเอาไว้ เลขที่มีชื่อว่าอะไร เลขสี่ป้าย ชนสองป้ายออกนะฮะ ได้สามแปดกับสี่เจ็ด อ่าสูตรนี้มาจากเลขสี่ป้ายรอออกนั่นเองนะครับผม สูตรเลขขึ้นป้ายรอออกแต่ว่าเรามาจับเลขชนป้ายให้ดู นะฮะก็จะได้ตัวเลขทำนองนี้นะครับผม อ่าคอยชมกันว่าสามแปดสี่เจ็ดจะมา จะมาตามคาดหมายหรือไม่จะมาตามสูตรหรือไม่นะฮะในสูตรนี้ ก็ค่อยติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆมันจะชนตัวไหนมากที่สุด เลขก็มีหลุดมีเข้ามีเข้ามีหลุดนะครับผม ไม่แน่นอนไม่มั่นคงสูตรไหนดีไม่มั่นคงสูตรไหนไม่ดีก็ไม่แน่นอน นะหลุดสูตรนี้ก็ไปเข้าสูตรโน้นหลุดสูตรโน้นก็ไปเข้าสูตรนี้ นะ คนทำก็ลงทิศลงทางไปด้วยกันนั่นแหละ ตัวเลข อ่ะวิ่งหกเจ็ดแปด มาหรือไม่งวดนี้งวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่ง <coughs> เฮ้ยงวดที่แล้ว ตัวไหนนะ สองสามสี่นะ งวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งมาหมดเลยงวดที่แล้วสองสามสี่ค่อยยังชั่วมาสาม นะฮะ สามหก ที่จริงงวดนี้หกเดินหกยืนรอนะหกกับเจ็ดนี่ยืนรอ ตามตัวชอบเนี่ยไม่หกเก้าหนึ่งหกแล้วก็สี่เจ็ดนี่แหละ นะจะเด่น นะ หกเก้าก็ทิ้งไม่ได้นะหนึ่งหกก็ทิ้งไม่ได้เพราะหกก็เด่นเหมือนกัน แต่ว่าเจ็ดเนี่ยมีสี่เจ็ดตัวเดียว อ่า หรือใครจะเอาสามเจ็ดด้วยก็ไม่ว่ากัน อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม โชคดีกันทุกท่านนะครับเอาไว้เก็บลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกท่านนะครับ มาเจอกันก็ไม่มีอะไรนะมีตัวเลขมาฝากสูตรนี้ เป็นสูตรป้ายนะสี่ป้าย เลขสี่ป้ายชนสองป้ายออกนะ อ่ะเรามาตามกันดูว่าทำยังไงบ้างทำง่ายๆนะตามชมเลยไม่เสียเวลานะฮะ เดี๋ยวจะทวนให้นิดหน่อยนะ ทวนให้ชมนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เลขสี่ป้าย อ่าเราตามดูนะ งวดหนึ่งหกออกงวดวันที่สิบหกพฤษภาเมื่อกี้นะ ตามคำนวณดูนะฮะสี่ป้าย เรามาดูว่าทำยังไงนะฮะถึงจะออกได้นะครับผม ใช้หลักตัวนี้ทำนะ หลักหน่วยนะ เก้าศูนย์ นี่ป้ายหนึ่งนะป้ายที่สอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก นั่นนี่ได้ป้ายที่แรกนะ เดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะ ปั๊บ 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 ปั๊บยังไม่สำเร็จนะฮะยังเป็นตัวเลขไอ้นั่นอยู่ อ่าจับซะอย่างนี้นะ เอาลงมาอย่างนี้เอาขึ้นไปอย่างนี้เอาลงมาอย่างนี้เอาลงมาอย่างนี้จับคู่กันนะ จับคู่ได้ตัวไหนครับผม ตัวนี้ได้เก้าสี่ศูนย์สามนะ เก้าสี่ตัวหนึ่ง จับลงมาอย่างนี้ดีกว่าศูนย์สามตัวหนึ่งนะอ่าทางนี้ได้ หนึ่งหกตัวหนึ่งกับหนึ่งห้าตัวหนึ่งนะ หนึ่งหกกับสองห้านะ อ่ายังไม่จบนะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว เรามาตั้งเจ็ดแปดตรงนี้ก็แล้วกันนะ เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ เอาอย่างนี้ไหมอ่าคนละสีนะ จับคู่กันนะ เดี๋ยวขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อน สีน้ำเงินกับสีฟ้า แยกสีให้อยู่นะ อ่าฝั่งนี้ก็จะได้จับตัวเลขนะจับคู่ก็จะได้เจ็ดสองแปดหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะได้เก้าสี่ศูนย์สาม นี่นี่เก้าสี่นี่นี่ศูนย์สาม ชนกันไหมครับผม ชนกันป้ายนี้นะ เก้าสี่ศูนย์สาม เก้าสี่ศูนย์สามชนเลขวิ่งไหมอ่าวิ่งให้ดูหน่อย เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ติดสองติดสามติดสี่ นะติดสองมีทางนี้นะนี่นี่มีเจ็ดสองก็ติดสองกับสองห้า ติดสองเจ็ดสองกับสองห้านะแต่ติดสามติดสี่นี่ มีเก้าสี่ศูนย์สามนะเข้าที่ศูนย์สามไปตามระเบียบ อ่าเรามาดูว่า ตัวเลขต่อไปนะ จะมาเหมือนกันไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองป้ายอย่างนี้ดีกว่านะมันจะไม่ปนกันนะ ถึงแม้คนละสีแต่ว่าจะให้ดูง่ายขึ้นกว่าเดิม ขีดเส้นแบ่งไว้ อ้าวสามตั้งสามนี่นะ สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์อ่า ยังไม่สำเร็จนะเนี่ยยังไม่ใช่ตัวสำเร็จขีดเส้น แบ่งกันซะก่อน อ่าจับคู่ลองดูครับผม จับคู่จับคู่ จับคู่ก็ต้อง เอาคนละมุมนี่แหละใส่กันนะฮะ สามแปดสี่เจ็ดนี่สามแปดนี่สี่เจ็ดเห็นไหม นี่ห้าศูนย์หกเก้านะ ได้สี่คู่แล้วอ่ะเดินหน้าต่อนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ใช้สีนี้ก็แล้วกันนะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดนะขีดเส้น ให้เรียบร้อย จับคู่นะ เอาสีม่วงอะไรกันจับ จับคู่คนละฝั่งกันนะ หนึ่งหกสองห้า ได้หนึ่งหกสองห้านะ ทางนี้ได้สามแปดสี่เจ็ด เอาละสิทีนี้ทีนี้ได้สำเร็จลงมาแล้ว ปรากฏว่าได้ตัวเลขที่คล้ายๆกันนะ สี่ห้องนะ สี่ป้ายนะนี่ป้ายหนึ่งป้ายสอง ป้ายสามป้ายสี่ อ่าตัวเลขที่เหมือนกันนะ ชนกันไปเลยนะ อ่าชนกันที่ตัวนี้นะสามแปดสี่เจ็ดเห็นไหม ตัวเลขที่สำเร็จมาแล้วนะ อ้าวชนกันที่สองหางนะครับผม ไม่ต้องกลับซะด้วย เอาเอาเอาอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผม จะมาตามนี้ไหมนะ ชนที่สามแปดสี่เจ็ดนะ เราตัดสินได้ไหม หนึ่งมิยอ หกหก เอาละซีเอาละซี อ่ะตามเลขวิ่งให้ดูหน่อยเลขวิ่งตัวไหนนะครับผม วิ่งสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอ่า เลขวิ่งหกเจ็ดแปด แปดติดสามแปดนะเจ็ดติดสี่เจ็ดหก หกติดหกเก้ากับหนึ่งหกนะฮะ อ่าหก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 มีอยู่หกเก้ากับหนึ่งหกนะฮะ เอาเขียนไว้ตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้นะวิ่ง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 หก วิ่งหกนะ ในหกเก้ากับหนึ่งหก อ้าววิ่งเจ็ดได้อะไร ได้สี่เจ็ดเม็ดเดียวนะ เอากลับให้พร้อมดีกว่าสี่เจ็ดเม็ดเดียวอ่ะ วิ่งแปด ได้สามแปดเม็ดเดียวฮะกลับเอง อ้าวเลขวิ่ง ครบทุกตัวแล้วนะวิ่งหกเจ็ดแปดนะ หกเก้าหนึ่งหก วิ่งเจ็ดได้สี่เจ็ดวิ่งแปดได้สามแปด แต่ว่าเลขชนมาที่สามแปดกับสี่เจ็ด อ่าชุด นี้จึงเป็นชุดที่เด่นมากนะ เด่นแล้วก็ชนกันซะด้วยนะอ่าจะมาหรือไม่นะครับผม อ่ะให้แคปหน้าจอกันเอาไว้ เลขที่มีชื่อว่าอะไร เลขสี่ป้าย ชนสองป้ายออกนะฮะ ได้สามแปดกับสี่เจ็ด อ่าสูตรนี้มาจากเลขสี่ป้ายรอออกนั่นเองนะครับผม สูตรเลขขึ้นป้ายรอออกแต่ว่าเรามาจับเลขชนป้ายให้ดู นะฮะก็จะได้ตัวเลขทำนองนี้นะครับผม อ่าคอยชมกันว่าสามแปดสี่เจ็ดจะมา จะมาตามคาดหมายหรือไม่จะมาตามสูตรหรือไม่นะฮะในสูตรนี้ ก็ค่อยติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆมันจะชนตัวไหนมากที่สุด เลขก็มีหลุดมีเข้ามีเข้ามีหลุดนะครับผม ไม่แน่นอนไม่มั่นคงสูตรไหนดีไม่มั่นคงสูตรไหนไม่ดีก็ไม่แน่นอน นะหลุดสูตรนี้ก็ไปเข้าสูตรโน้นหลุดสูตรโน้นก็ไปเข้าสูตรนี้ นะ คนทำก็ลงทิศลงทางไปด้วยกันนั่นแหละ ตัวเลข อ่ะวิ่งหกเจ็ดแปด มาหรือไม่งวดนี้งวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่ง <coughs> เฮ้ยงวดที่แล้ว ตัวไหนนะ สองสามสี่นะ งวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งมาหมดเลยงวดที่แล้วสองสามสี่ก็ยังชั่วมาสาม นะ สามหก ที่จริงงวดนี้หกเดินหกยืนรอนะหกกับเจ็ดนี่ยืนรอ ตามตัวชอบเนี่ยไม่หกเก้าหนึ่งหกแล้วก็สี่เจ็ดนี่แหละ นะจะเด่น นะ หกเก้าก็ทิ้งไม่ได้นะหนึ่งหกก็ทิ้งไม่ได้เพราะหกก็เด่นเหมือนกัน แต่ว่าเจ็ดเนี่ยมีสี่เจ็ดตัวเดียว อ่า หรือใครจะเอาสามเจ็ดด้วยก็ไม่ว่ากัน อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม โชคดีกันทุกท่านนะครับเอาไว้เก็บลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว